สวัสดีจ้า มาดูคนสูงวัยเล่นดินกัน
มันลูกใหญ่
อืม อันนี้ดินจากทุ่งนา
อืม นี่เอาเล็กๆไงอืม เออถูกง่าย
คนเล่นขี้โคลน
คนแก่เล่นขี้โคลน
<laughs> คน
ว่างี้
อืม
คนแก่เล่นขี้โคลน
อันนี้ถูกทำอะไร
ไอ้บ้านลูกซุ่น
อืม นี่ว่างจัดไหนไม่ว่างทำไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> แต่เต็มกลับได้
อันนี้ปั้นเป็นลูกๆพอ
ใช่พอพอพอมือ
พอมือ
พอลูก
อันนี้ครึ่งให้เป็นลูกสวย
อืม ให้ลูกกลม
ลูกกลมลูกสวย นี่ครึ่งแล้ว
เราไม่กลม
ก็จะเป็นกลม อืม
เดี๋ยวก็ยิงหมด
อันนี้ที่ยังไม่ครึ่ง
เลยเจ็บ เหรอ แห้งแล้ว
นี่ ไอ้นี่แห้งแล้ว จะเป็น จะเป็นสีนี้ นี่ ไว้พร้อมยิงแล้ว ยิงนก ยิงไก่ ยิงวัว ได้หมด
ยิงปากคน
<laughs> นี่ นี่นะ ใส่กระด้งพร้อมตากแล้วจ้า นี่ นี่ตากแล้ว